วันนี้ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้ง ขอนำเสนอ เซ็ตเครื่องซักถังเดี่ยว แพ็คคู่จาก PAUL TIGER ที่มาพร้อมกันทั้งเครื่องซักผ้าแบบถังเดี่ยว และเครื่องซักรองเท้า ตัวช่วยแรงขยี้ที่คุณไม่ต้องเหนื่อยกับเครื่องซักผ้าแบบถังเดี่ยว ขนาด สามจุดห้า กิโลกรัม ทำความสะอาดเสื้อผ้าที่คุณต้องการแยกซัก เสื้อผ้าที่สีตก ชุดกีฬาเปียกเหงื่อ รวมถึงถุงเท้าของคุณ ตัวช่วยคุณแม่ลูกอ่อน ตัวช่วยน้องๆนักศึกษา ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส ที่มีขนาดกระทัดรัดจะวางตรงไหนก็ไม่ใช่ปัญหา เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วสุดๆ ใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยากด้วยปุ่มฟังก์ชันภาษาไทย ที่ตั้งเวลาได้นานสูงสุด สิบห้า นาที ไม่ว่าจะซักหรือปั่นหมาดก็ทำได้ในเครื่องเดียว และเครื่องซักรองเท้าขนาด สี่จุดห้า กิโลกรัม ที่ทำให้การซักรองเท้าเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ ด้วยแปรงซักขนไนล่อนสำหรับทำความสะอาดไม่ต้องลงแรงขัดเอง ถนอมทั้งมือและประหยัดทั้งเวลา ไม่ว่าจะซักแบบไหนก็สบายใจได้ เพราะเรารับประกันสินค้านาน หนึ่ง ปีเต็ม และการรับประกันมอเตอร์เพิ่มให้นานถึง ห้า ปี พิเศษจาก ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้ง ที่พร้อมส่งต่อความสะดวกสบายนี้ให้คุณได้เป็นเจ้าของ เซ็ตเครื่องซักถังเดี่ยว แพ็คคู่จาก PAUL TIGER ทั้งเครื่องซักผ้าแบบถังเดี่ยว หนึ่ง เครื่อง และเครื่องซักรองเท้าอีก หนึ่ง เครื่อง มูลค่าสินค้าทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่เราให้คุณเป็นเจ้าของพร้อมกันง่ายๆ เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซื้อ หนึ่ง แต่ได้ถึง สอง โปรดีๆ มีมาแล้ว รีบโทรมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หก ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้ง ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์